สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาสอนโหลดเกม Arthdal นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ ว่าผมเข้าเล่นได้แล้ว อันนี้อยู่เซิร์ฟ4กันนะครับ นี่เซิร์ฟ4เซิร์ฟ4ที่เกาะนะครับ เซิร์ฟ4บรรทัดที่2ไม่รู้ชื่ออะไร ชื่อเกาะ ฮาริชิมะอะไรไม่รู้ นี่ครับ เข้าเล่นได้แต่ผมเล่นไป เลเวล33นะครับ นี่ครับ มีหลักฐานนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะสร้างใหม่ละ ส่วนใคร อยากดู gameplay หรือติดตามชีวิตตัวผม เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ช่วงเย็นๆนะครับ ผมจะเล่นทุกวันเลย เป็นเกมหลัก ไม่เชิงเกมหลักครับ ผมจะมา test ระบบให้นะครับว่า เดี๋ยวพอเข้าเซิร์ฟซีแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่คงอีกนานนะ น่าจะปลายปีครับ ดูทรงละ นี่ครับ เริ่มแรกมาให้เพื่อนๆโหลดตัวนี้เลยครับ โหลด PC นะครับ โหลดตอนนี้ยังไม่ต้องมุด VPN ครับ ต่อไปนี่ครับ โหลด VPN ตัวนี้ครับ โหลด VPN Thunderbear มานะครับ คือที่จริงใช้ตัวอื่นก็ได้ครับ อะไรก็ได้ที่เป็นของไต้หวัน หมดไปไต้หวันได้ แต่อันนี้มันสายฟรีไง ฟรีอ่ะ ขอแค่มันฟรีอ่ะ เรา ไม่ต้องเสียเงินไง ผมเลยแนะนำตัวนี้ พอโหลด Thunderbear มาปุ๊บ เปิด Thunderbear สมัครอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สมัครฟรีนะครับ ใช้เมลไก่ได้ 1 เมลมันจะใช้ได้ประมาณ2กิกะไบต์นะครับ 2 กิกะไบต์เนี่ยให้เก็บไว้นะครับ ไม่งั้นเราต้องสมัครเมลไก่เรื่อยๆเวลาตอนโหลด พอเปิดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เปิดไอ้ VPN เสร็จปุ๊บ ให้กดเข้า Netmarble มาเลยครับ ต้องเปิดก่อนนะ ถ้าไม่เปิดปุ๊บแบบมันจะเข้า Netmarble ไม่ได้ พอเปิดมาปุ๊บ มันจะหาตัวเกมเจอครับ นี่ครับ แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลย มันจะโหลดประมาณตรงเนี้ย3จิก พอกดเข้าไป มันจะให้ ใส่รหัส ให้แนะนำใช้ Google นะครับ Google Play เรา ID ไก่อะไรก็ว่าไป พอกดเข้า อันนี้ผมอธิบายขั้นตอนที่จะเจอนะครับ ใครเจอปัญหาอะไรในขั้นตอนที่ระหว่างที่ผมสอนเนี่ย เมนไว้ได้นะครับ หรือว่าทักเพจ Facebook ไว้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ พอโหลดเข้าเกมเสร็จปุ๊บ โหลดเสร็จ3จิกเนี่ย อ้อ ผมลืมบอกไปตอนโหลด3จิกอะ พอมันโหลดไปได้สักพักอะ ให้ปิด VPN ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะแบบประหยัดไว้อะ คือเราเชื่อม VPN ให้มันดาวน์โหลดเฉยๆ พอขึ้นดาวน์โหลดไปสักพัก 1 นาทีอะไรเงี้ย ก็ค่อยปิดก็ได้ครับ แต่ถ้าใครมี VPN ตัวอื่นนะที่แบบเราเสียเงินนะ เล่นได้เต็มแม็กอะ ก็เปิดทิ้งไว้เลยครับ แต่ตัวเนี้ยมันต้อง ใช้แบบงกๆนิดนึง ให้แบบใบเบิกทางอะ พาสปอร์ตอะ พอโหลดเสร็จปุ๊บเข้าเกมมา มันจะอยู่หน้านี้ครับ อยู่หน้านี้เสร็จปุ๊บ พอเพื่อนคลิกทีนึงปุ๊บ มันจะให้ไปโหลด patch ครับ patch ของ PC จะอยู่ที่ 24 จิก ทีนี้แหละ นรกแตกก็คือ เพื่อนๆอะ ต้องเปิด VPN นะ ตอนกดเข้าดาวน์โหลดเมื่อกี้ ให้ดาวน์โหลดไปขณะเปิด VPN ด้วย เปิดไปได้ประมาณครึ่งทางมั้ง พอ VPN หมดอะ มันจะโหลดให้เองเลยเว้ย พอโหลดให้เองใช่ไหม มันเหมือนเชื่อมต่อให้ จากนั้นมาผมไม่ต้องเปิด VPN เล่นแล้วอะ เนี่ยดูดิ ผมไม่ได้เปิดนะ เออ มันก็เล่นได้อะส่วน gameplay หรอ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปแล้วกันครับ หรือมาติดตามผมในไลฟ์ก็ได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายสอนนะครับ spoil สั้นๆ ระบบเกม ตัวเกมรูปลักษณ์เกม เหมือนเมียโฟผสมไนโคอะสำหรับผมนะ ภายในเกมรูปร่างอะไรเขาพูดยังไงวะ UI อะไรเงี้ยเหมือนไนโคอะมันเอาระบบสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงมา ตลาดก็คล้ายๆ คือ interface อะไรคล้ายไนโคหมดเลยเว้ย แต่รูปร่างการเล่นอะภายนอกอะมันเหมือนเมอร์โฟป่ะผมไม่รู้ว่าเพราะผมเล่นเมอร์โฟไม่นานอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยมาคุยกันครับเดี๋ยววิธีสั้นๆเลยครับ ครับไปเจอกันในไลน์ครับ